ปังไม่ไหวน้องเทนนิสพาณิภัคฮีโร่เหรียญทองโอลิมปิก สอง สมัย ซุปตาสายกีฬาขวัญใจชาวไทย ออกปากยอมรับว่ารู้จักและเคยถ่ายภาพกับพระเอกสุขภาพดี อั้มอธิชาติ มาตั้งแต่สมัยอายุ เจ็ด ขวบ จนผ่านมา ยี่สิบ ปี ตอนแข่งโอลิมปิกอยู่ที่ฝรั่งเศส แบรนด์อทิสติดต่อให้มานั่งแท่นเป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์อทิสก่อนใคร น้องเทนนิสจึงไม่รีรอตกปากรับคำยอมเป็นคนแรกของอทิสเพื่อมาร่วมสร้างประสบการณ์ครั้งสำคัญ ส่งต่อสุขภาพดีให้คนไทย ด้วยอทิสโปรติแพนส์โปรตีนสำหรับคนมือโปร
ก็เป็นโปรเจกต์ อทิส โปรติแพลนท์ X กับน้องเทนนิสแหละครับ เพราะจริงๆต้องบอกว่าเราก็ชื่นชมนะ รวมถึงวันนี้เป็นการถ่ายงานที่เรียกว่าทุกคนตื่นเต้นมาก ใน ยี่สิบ กว่าปีที่ผ่านมาไม่เคยทำงานการถ่าย เรียกว่าถ่ายแฟชั่นหรือถ่าย photoshoot แล้วมีความตื่นเต้นขนาดนี้นะครับ เพราะว่าวันนี้น้องมาก็เต็มที่มากๆแล้วก็ต้องบอกว่าตั้งแต่น้องแข่งเมื่อสัก
เออ ครับ
สิบปีที่แล้วใช่ไหมครับจนคราวนี้ก็ติดตามก่อนที่น้องจะไป
ครับ อืม
เราก็ชื่นชมมากเพราะเอ๊ะจริงๆน้องมีมีความคิดที่ดีมาก แล้วน้องเป็นนักสู้ น้องเป็นคนที่มีความพยายามมากๆจริงๆ
ครับ
เอาใจช่วยมากๆนะครับ จนพอเราได้ทำผลิตภัณฑ์เอ่อ อทิส โปรติแพลนท์ขึ้นมา เราก็บอกว่าจริงๆเราเราทำมาจากประสบการณ์เอ่อยี่สิบกว่าปีที่เราทำเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพ แล้วก็เราคัดเลือกแต่สารสกัด แล้วก็มีระดับมือโปรเท่านั้น
ครับ อืม
เช่นคนที่คิดสูตรก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องของเภสัชนะครับ แล้วก็มีคุณหมอให้คำแนะนำคือเราอยากให้เป็นโปรตีนเนี่ยมันสามารถทานได้ทุกวัยทุกเพศ แล้วก็ใช้ในชีวิตประจำวันได้ คราวนี้ตอนติดต่อน้องไปก็บอกว่าน้องยังอยู่ฝรั่งเศสใช่ไหมเอ่อตอนแรกก็จะบินไปแล้วนะครับ
อ๋อ
พอดีน้องบินกลับมาก่อนใช่ไหม
อ้อบินไปเชียร์
<laughs> ก็ตอนแรกอะคือต้องบอกว่าก็ตื่นเต้นแล้วก็ลุ้นอยู่ว่าเอ๊ะ
อืม
เอ่อน้องจะ
เขาจะรับเราไหม <laughs> อืม
ทานไหมใช่ไหมครับ เพราะว่าน้องกลับมาเนี่ยก็น่าจะมีเอ่อผู้คนให้ความสนใจมากๆใช่ไหมครับ
คิวงานแน่น อืม
ต้องถามน้องเทนนิสว่าเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ
ก็พอรู้ว่าเป็นแบรนด์ของพี่อ้ำค่ะ เป็นโปรติแพนก็รับทันทีเลยค่ะ เพราะว่าศรัทธาแล้วก็ปลื้มพี่อ้ำมาตั้งแต่เด็กๆค่ะ
เออ
หนูเคยเจอพี่อ้ำ
อืม ศรัทธาแล้วปลื้มนะ
ที่ ตอนอายุเจ็ดขวบที่ภูเก็ตค่ะ
เจ็ดขวบ
โอ้โฮ
ตอนนี้ ยี่สิบเจ็ด ปีแล้วค่ะ ก็บอก
ยี่สิบปีผ่านไป
คือน้องเข้ามาครั้งแรกน้องบอกว่าพี่คะหนูจำพี่ได้ หนูเคยเจอพี่ตอนอายุเจ็ดขวบ ตอนนี้ยี่สิบเจ็ด
ชื่นชอบพี่อ้ำมาตั้งแต่เด็กๆค่ะ
อืม
แล้วพอรู้ว่าพี่อ้ำติดต่อมา
ครับ
หนูก็ไปทำเอ่อการศึกษาข้อมูลมาเหมือนกันเพราะว่าหนูเป็นนักกีฬาก็ต้องเอ่อเลือกอาหารที่ปลอดภัยก่อนอันดับแรกค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ต้องอร่อยแล้วก็มีประโยชน์ต่อสุขภาพของหนูค่ะ หนูก็ไปเช็คมาเรียบร้อยค่ะ ทุกอย่างก็คือ safety ปลอดภัยกินแล้ว
อืม
อร่อยด้วย มีประโยชน์ด้วย สามารถซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ เพราะว่าหนูเป็นนักกีฬาก็คือโปรตีนมันต้องเติมอยู่ตลอดเวลาค่ะก็
ครับ
ครับ
พอรู้ว่าแบบมันดียังไงหนูก็รับเลยค่ะ ตื่นเต้นมากๆค่ะ ก็แบบเป็นดาราในดวงใจที่เคยเจอในตอนเด็ก แล้วไม่คิดว่าจะได้มาร่วมงานกับพี่อ้ำค่ะ
อืม <laughs>
วันนี้สนุกแล้วก็มีความสุขมากๆค่ะ
อืม
พี่ๆทีมงานในแบรนด์อาทิตย์ก็แบบดูแลหนูดีมากๆค่ะ ก็ประทับใจมากๆค่ะ ก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่สำหรับหนูมากค่ะ มันท้าทายมากๆ พี่ๆในทีมก็คือช่วยกันบิวช่วยกันออกแบบท่าค่ะ แล้วก็เป็นชุดที่ไม่คุ้นชินค่ะ ทุกคนไม่เคยเห็นหนูก็
อืม
แต่วันนี้สวยที่สุดสวยที่สุดในกองใช่ไหมครับ
ไม่เคยเห็นเหมือนกัน ใช่ค่ะ เพราะมีผู้หญิงคนเดียว ค่ะก็เหมือนเหรียญทองมันทำให้หนูได้มาเจออะไรใหม่ๆ ได้มาเจอพี่อ้ำค่ะ อีกครั้งหนึ่งก็ดีใจมากๆที่เหรียญทองโอลิมปิก
อืม ค่ะ
มันตอบแทนความมุ่งมั่นความเหนื่อยของหนูค่ะ วันนี้ก็ดีใจมากๆที่ได้ร่วมงานกับพี่อ้ำค่ะ แล้วก็จะนำเสนอโปรตีนอันนี้ที่แบบเป็นโปรตีนพืชนำเสนอให้กับเด็กๆ แล้วก็ที่ยิมของหนูด้วยก็พี่อ้ำบอกว่าเด็กๆทานได้ด้วย หนูก็จะ
ใช่ครับ
เอาไปเสริมกล้ามเนื้อให้กับเด็กๆเพราะว่าตอนนี้หาโปรตีนจากอกไก่หรือว่าอย่างอื่นมันก็ยากแต่อันนี้ชงดื่มง่ายค่ะ
จริงๆต้องบอกว่าอย่างที่น้องเป็นนักกีฬาใช่ไหมน้องก็ต้องเป็นคนที่คัดสรรทุกอย่างมากๆเรียกว่าเราต้องดูแลตัวเองสูงมากแล้วก็อย่างหนึ่งคือคนดูแลสุขภาพเนี่ยน้องบอกว่าต่อให้ของดีแค่ไหนถ้าไม่อร่อยน้องก็ไม่กิน
ใช่ใช่ค่ะ
เพราะเราต้องการของอร่อยใช่ไหมครับก็เลยคิดว่าอย่างวันนี้ได้ได้เจอน้องเองพี่ก็ต้องบอกว่าที่ได้คุยกันคือ
ใช่ค่ะ
เราเห็นวันที่น้องสัมภาษณ์เนอะว่าน้องต้องการซ่อมแซมแล้วก็เขามีคือนักกีฬาเราเห็นเข้มแข็งแข็งแรงไงแต่มุมที่เขาจะต้องบากบั่นฝ่าฟันความอ่อนแอหรือความที่เขาต้องผ่านอะไรต่างๆมีมากมายเราก็เลยรู้สึกว่าเอ่อเราอยากเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนน้องนะครับในการให้กำลังใจกับน้องด้วยนะครับคุยกับน้องเหมือนกันว่าวันนี้เราเพิ่งเริ่มออกผลิตภัณฑ์อาทิสโปรตีแพนนะครับวันแรกแล้วก็ถ้าเราเริ่มขายได้มากขึ้นเรื่อยๆเราก็ยินดีที่พร้อมจะเป็นผู้สนับสนุนน้องในทุกๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นการเรียนการสอนของเด็กๆเองก็ตามใช่ไหมครับหรือจะเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ๆปีต่อไปเองก็ตามเพราะว่าเนี้ยทีมงานทุกคนก็บอกว่าไม่ว่าจะเป็นตากล้องเราเนี่ยบางคนว่าดูแล้วร้องไห้เพราะเขาเคยเห็นแต่เวลาน้องแข่งกีฬาวันนี้เขาได้มาทำงานร่วมกับน้องอีกรูปแบบหนึ่งครับ
ค่ะ ฝากตัวพรีเซนเตอร์กับแบรนด์โปรติแพนด้วยนะคะ โปรตีนพืชสำหรับคนมือโปรนะคะ ก็อย่าลืมมาลองทานกันนะคะ อร่อยแล้วก็มีประโยชน์ที่แบบมากมายมากๆค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ
เราเป็นโปรตีนสำหรับใครนะคะ
สำหรับคนมือโปรค่ะ
คือจริงๆก็บอกว่าที่ของเราเองก็ก็เริ่มในการทำแบรนด์เนี่ยเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมานะครับแต่ว่าด้วยความตั้งใจของของผมเองแล้วก็ทีมงานอาทิสทุกๆคนเราบอกว่าเราตั้งใจของที่ทำของผลิตภัณฑ์ที่มีความจริงใจนะครับทั้งคุณภาพเองทั้งการคิดเองต่างๆอย่างวันนี้การที่เราส่งไปให้ลองเนี่ยก็บอกน้องเนี่ยที่แรกว่าลองรสชาติก่อนลองสรรพคุณก่อนลองอ่านสิ่งที่พี่ทำก่อนถ้าน้องมั่นใจให้น้องรับร่วมงานกันแต่ถ้าไม่มั่นใจดูแล้วมันไม่ใช่ไม่อร่อยไม่ต้องรับไม่เป็นไรเพราะเรามองว่าวันนี้สิ่งที่เราดีใจคืออย่างน้อยเรามีนักกีฬาซึ่งเป็นประวัติศาสตร์ของคนไทยเลยก็ว่าได้นะครับแล้วก็น้องเพิ่งลงเครื่องมาเรารู้สึกว่าเราอยากจะตอบแทนน้องอย่างใดอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นการที่วันนี้เราได้มีโอกาสร่วมงานกับน้องเองก็ตามมันก็เป็นความดีใจของแบรนด์อาทิสเองที่เราได้มั่นใจว่าคุณภาพของเราเนี่ยเราได้ทำถึงและแล้วก็ได้สนับสนุนงานของน้องในทุกๆเรื่องนะครับ